เริ่มเลยครับ ครึ่งเวลาแรกเสมอกันที่1 เท่าครับสีขาวรุ่งกระจก สองคนเข้ากลางมาให้กับปรีดา กิติดาพักศรีบอลคืนไป โอ้ทันไหมลูกนี้ ธนพล อ่วมโพครับ ไปได้ไหมลูกนี้อินเกษมแดงใส เอกชัยแทนลาไม่ทันกิตราพักศรีจ่ายเร็วเข้ากลางไปให้ปรีดาสะดุดทิ้งครับกิติศักดิ์หมอนสะอาดดักไปได้ครับ กิติศักดิ์ไปทางขวาให้นพดลอารมณ์พล เข้ากลางมาให้กิติศักดิ์ พลิกไปไม่ได้ครับธนพลอ่วมโพจ่ายออกขวามาให้กิติดาพักศรีเติมแล้วกลับขวากิติดาแต่งบอลหนึ่งจังหวะ ยิงไกลโอ้โห บินสวยครับลูกนี้ คู่ต่อไป บ่อสามแสนบีพบน้องแอนฟิล ธนพลอวมโพเปิดโอ้โหปีดาสาคุณแม่เกือบ ถ้าตรงกรอบได้ลุ้นเลยครับ งานนี้สนุกทุกคู่เลยครับ ได้เข้ารอบไป2ทีมแล้ว ทีมแรกท่าเรือ FC เปิดมาลูกนี้ จักรชัยชัยจง มองออกไป จักรชัยแทลาจะทุ่มลูกนี้เข้ามา ทุ่มมา ให้กับณัฐพงษ์ผู้ทองปาดออกทางขวา ไม่ผ่านสมชายผาทองเข้ากลางมา สมพลพลิกไป สมพลเหมสุรินทร์ได้ฟาวครับ เปิด กิตดามงไปไม่ถึง ลูกหลุดมาถึงผู้สาวโตครับธนาธรวิมานสารความเปิดไม้ทรงพล ทรงพลออกขวาเร็วมา ให้ เดินไปที่ทรงพล ทรงพลเปิดไกล อยู่ล้ำหน้าครับ เปิดเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม เพื่อนบูม เอาเสียหลักนิดนึงครับทรงพล จากไปได้ครับ ทรงพลออกด้านข้างให้สมชายผาทอง สมชายเปิดไปให้ปรีดา นพดลธีรเทพ โอ้ว่า โดนหักนิดนึงครับ ทางฝั่งทีมเพื่อนบูมจะได้ฟรีคิกครับ1 เท่าอยู่ครับ ดูเวลาเกือบมืดเลยนะเนี่ยโอ้มืดเลยนะโอ้ มา ขออนุญาตผู้ตัดสินเปลี่ยนตัวครับทางฝั่งทีมนี่หมายเลข16ออกครับ16นี่ ณัฐพงษ์ผู้ทองเอาหมายเลข12สุรพลแสนใจกล้า ลงไปครับ ขออนุญาตผู้ตัดสินเปลี่ยนตัวอีกคนครับ หมายเลขอะไรออก12ครับธนพลอ่วมโพ เอา14เข้าครับ โอ้สัดไกลครับ14นี่เสื้อ เมื่อวานที่6นี่พิพัฒน์พงใส่ ในวันนี้ชื่ออย่างนี้ ไปแล้วครับ ทันไหมสมชาย บอลทันไหมลูกนี้ สุรพลแสนใจกล้า เริ่มเกมเข้ามาครับทางฝั่งทีม เพื่อนบูม ธีรเทพผู้พึ่ง เปิดไกลมา อินเกษมแดงใส ล็อกหลบมาได้ครับอินเกษม ออกด้านข้างมาให้เอกชัยแทนลา เอกชัยไหลขึ้นหลังให้สุรพลแสนใจกล้า สุรพลเปิด ผู้สาประตูธนาธรวิมานสาร มาเปิดมาให้กับสมชายผาทอง สมชาย ทำไง เปิดไกลมาให้กับหมายเลข14ทันไหมโอ้โหสเปน ไม่ทันครับบอลลึกไปครับ ออกมาตรงนี้ สุภชัยเทพบุรีครับ สุภชัย ออกแถวสองมาพิทักษ์ ไม่ทันกองหลังครับสมชายชัชวาลทองคุ้มครับ นพดลเป่าที่พิทักษ์ยิงไกลครับแม่พิทักษ์กมลชาติ หลังหนึ่งเท่าเหมือนเดิมครับ สีแดงเพื่อนบูมสีขาวรุ่งกระจก ทั้งสองร้านนี้ก็เป็นผู้สนับสนุน ทีมฟุตบอลได้อย่างต่อเนื่องยาวนานเลยครับ บอลลงได้ครับตรงนี้หมายเลข14อนันต์จำชื่อได้ไหมเบอร์14สีขาวจำได้ไหม เมื่อวานเสื้อ ชื่อจริงชื่ออะไร เฮ้ยธนพลออกไปแล้วเบอร์12อ๋อใส่เสื้อมาอันนี้ชื่อธนพลเหรอ เสือก็เสือ <laughs> พอดีเสื้อพี่พัฒพงศ์ไม่อยู่ก็เลยใส่กันมา ไม่ใช่แล้วผมกลัวประกาศผิดอายเขา เดี๋ยวนักบอล เคยมีนักบอลประท้วงผมเหมือนกัน สงพลลองยิงไกลครับแม่รับหลุดมา ธนพลผู้ช่วยเสือมา ยิงโอ้โหมาไม่ได้ ไม่น่าเชื่อครับ โอ้โห พิทักษ์กมลชาติ ประธานเข้าไม่ทันครับมีเกษมแดงสายเกี่ยวไว้ ประธานมา ได้ฟรีคิกครับทางฝั่งทีมเพื่อนบูมยังหนึ่งเท่าอยู่ครับ มีผู้เล่นผู้รักษาประตูของทางฝั่งทีม เพื่อนบูมครับลงไปนั่ง ปวดท้อง จุกหรือ คู่ต่อไป บ่อ300,000บีพบ น้องแอนฟิลด์ ศึกสายเลือดแห่งดาร์บี้แมตช์ วันนี้ โอ้เคลียร์ทิ้งออกไปได้นะ ยัง1 เท่าอยู่ครับ สีขาวรุ่งกระจก เพื่อนบูมสีแดง สุรพลแสนใจกล้า สุรพลทุ่มไป ธีรเทพผู้พึ่ง เปิดไกลไปหน้าประตู โอ้เกือบได้ลุ้นเหมือนกันธนาธรวิมานสารครับ ประธานจิตมา ทรงพลจิ้มต่อมาให้ จักรชัยชัยจงเปิดไม่ข้ามหัวสุรพลแสนใจกล้าครับ มองเคลียร์ทิ้งออกมา กฤษดาบอลไปแม่ตรงนี้ เอกชัยทรงพลบล็อกไว้ได้ครับกฤษดาเข้ากลางมาให้ประธานจิตมา ชัยวัฒน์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 บังบัง มีโอกาสพอๆกันเลยครับทั้งคู่ อภิวัฒน์ ลีลาวัฒนาเปิดมาเอ้าลูกนี้ไปถึงโอ้โหข้ามคานครับลูกนี้ สุภวัฒน์ อภิวัฒน์ให้หมายเลข3นี่ สุภชัยเทพบุรีครับ ผู้ทำประตู แรก ยังเป็นประตูโทนทั้งสองทีมครับตอนนี้1 เท่าอยู่ ธีรเทพมองโต้กลับมาอินเกษมพัก ผู้สินเป่าเป็นลูกแฮนด์บอลหรือไม่ เล่นสั้นเร็วเลยครับรุ่งกระจก ให้กับกฤษดา กฤษดาคืนหลังมาตั้งต้นมาที่ ทรงพลประธานบังลูกเด้งหนีไป ชัชวาล อภิวัฒน์ ธนาธร ประธานดึงหนีไว้ครับประธานจิตมา เปิดไปให้กับผู้ช่วยเสือ พอดีลืมชื่อจริงนะบอใส่ไม่ตรงลืม เอกชัยจ่ายมาให้อินเกษมแดงใส อินเกษมทำไง อินเกษมเปิดไปติดหัวสมชาย ผู้ช่วยเสือ หมุนหลังมา เอกชัยชัยจงกระชากหนีมา เปิดมาไม่ผ่านธีรเทพออกมาถึงอินเกษมอินเกษมแดงใส อินเกษมทำไงจ่ายทะลุไหม สุภชัยตวัดออกขวาไปทรงพลดักไว้ได้ครับ อย่างบังอยู่ครับ หมายเลข10กิติศักดิ์หมอนอาจมา นพดลไหลมาสุภชัยยิงโอ้โหประตู super save เลยครับยิงก็ดีนะครับ รับก็สุดยอดเลยครับ รับเหมือนอนันต์เมื่อเช้าเนี่ย <laughs> ผมไม่อยากแซว <laughs> ธีรเทพ จะเปิดลูกนี้ขึ้นไป ครับเอา ชัวร์เกือบไปเหมือนกันโอ้โห ออกบอลเร็วทันทีนะครับ ลูกกระจก ยังหนึ่งเท่าอยู่ พิทักษ์หมุนมา สุภชัยอินเกษม สุรพลแสนใจกล้า สุรพลออกข้างมาเอกชัยเบิ้ลกฤษดามองสะบัดมาด้านข้าง พิทักษ์โดนบอลผ่านไปอินเกษมแดงใส เปิดไป ออกมาตรงนี้โอ้ยกิติศักดิ์หมอศาสตร์ไม่ถึงครับ บังไว้ได้ครับสมชาย พลิกมาได้กิติศักดิ์ โดนสมชายผาทอง บล็อกออกไปครับตรงนี้ ขออนุญาตผู้ตัดสินเปลี่ยนตัวครับทางฝั่งทีม เนี่ยหมายเลขอะไรออกเลย18ออกครับ อ๋อเดินออกไปแล้วฮะ18ออกไปครับ18คือนพดลลุมพล เอาหมายเลข15ลงไปครับ เอกชัยทรัพย์กลิ่น เอกชัยไปถึงก็ทุ่มเลยครับ ยกมาผู้ช่วยเสือ ธีรเทพ เปิดไปตรงนี้โอ้โหมองไม่ถึงอินเกษมทันไหมอินเกษมแดงใส อินเกษม ทันไหมออกเส้นหลังครับตรงนี้ เกมก็บีบหัวใจกองเชียร์ทั้งสองฝ่ายนะครับ
โดน กูไปนอนบ้านมึงเนี่ยกูให้เพื่อนมาหาแบกมาไม่ได้ต้องนอนกับเพื่อนถ่ายรูปกัน มันก็ลงเปิดตอนนั้นก็ปิดโทรศัพท์เลย
เอกชัยแทนล่า
เขาบอกแล้วที่นั่นอ่ะ
โดนสกัดออกหลังไปผู้ตัดสินชี้ไปที่มุมธงครับ
เหี้ยฝุ่นมันร้ายหายเลยอะ
แต่มุมของทางฝั่งเพื่อนบูมครับ อินเกษมเปิดย้อนข้ามฟากมา กฤษดามงชงมา ให้กับประธานจิตมาจังหวะโต้กลับบ้านของลูกกระจกครับ ปรีดาสาคุณไหลไปให้กับทรงพลโอ้โห ทรงพลบอกโอ้โหเลย <laughs> สุรพลแสนใจกล้า สุรพล ออกซ้ายมาให้กับเอกชัยเปิดไว้ให้อินเกษม มีตัวเติมอยู่ทางกาขวาครับสุภชัย เทพบุรีเปิดมา กิติศักดิ์หมอศาสตร์มงชงมาไม่มีใครครับ ประธานเอาบอลลงไม่ได้ครับสุรพลเกี่ยวหนีออกมา ไหลขึ้นหลังให้ชินเทพ เทพเอาบอลหนีออกบนทางขวายิงไกล แต่กฤษดา ผู้ช่วยเสือ โดนสกัดออกมาครับตรงนี้ แต่ทุ่มครับทางฝั่งทีมรุ่งกระจก เบอร์อะไรออกบอกด้วย เอกชัยเปิดไปให้อินเกษมแม่จับบอลแรก เบอร์อะไรออกเบอร์อะไรออก โอ้ เกี่ยวบอลลงได้ครับลุกไปถึงหมายเลข14ผู้ช่วยเสือ ผมชื่อจริงนะ จ่ายมาลูกนี้ประธาน โยกแล้วยิงเอาแม่เกือบได้ลุ้นเลยครับ เปลี่ยนตัว
คุณตุลครับสทเขาบอกว่าส่งลูกน้องให้มาเอาเหล้าครับสทซื้อเหล้าจาก นครแม่สอดมาฝากหนึ่งคุ้ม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  แต่กินได้หรือเปล่าไม่รู้
เริ่มเปิดเกมขึ้นมาใหม่ครับ ทางฝั่งทีม เพื่อนบูม อภิวัฒน์ดุลยวัฒนาเปิดไกลมา ได้ฟาวครับทางฝั่งนี้ผู้ตัดสิน สุพรรณคำนิ่ม ไปเหลือให้ผู้เล่นของทางฝั่งรุ่งกระจกครับ น่าจะเป็นชัชวาล ภาษาฟุตบอลเขา professional foul คือไม่ได้เล่นลูกครับ ขวางการเล่นฟุตบอลโดยไม่ได้เล่นลูกบอล แต่ฟรีคิกครับระยะอันตราย อินเกษม โอ้เปิดปาดโอชนคานเด้งมามงตามไปทีนึง เอาบอลลงเลยครับประธานจิตมาจุดโพโดมาให้ผู้ช่วยเสือ
เดี๋ยว
เอกชัยทรัพย์กิจเล่นเร็วไปสุรพล แสนใจกล้าเข้ากลางมาให้พิทักษ์ เปิดเต็ดครับตรงนี้ ยังได้บอลอยู่ครับ อินเกษมไหลไปไม่ผ่านประธานจิตมาผู้ช่วยเสือเกี่ยวมาเอาบอลมาถึงสุรพลตวัดเปิดจุดพูไป มองไปทีครับ ปรีดาผู้ช่วยเสือไปแล้วครับตรงนี้สองคนทันไหมสองคน ยิง โอ้โห จงพลเหมะทุริน โอ้โหลูกโตกลับ ขึ้นนำแล้วครับลุงกระจก คนเดิม สกอร์ไม่เท่าเดิมนะครับ 2-1 ช่วงท้ายเกมนะครับ เพื่อนบูม ไปได้ไหมเอกชัย สไลด์ขึ้นหลังมาให้สุรพลแสนใจกล้าเปิดเข้ากลางไปพิทักษ์แต่มาให้ธีรเทพ ธีรเทพพาบอลกระชาก ประธานวิ่งประคองไปอินเกษมออกทางซ้าย ประธานวิ่งบังมาได้ครับ โอ้เหลี่ยมดีครับตรงนี้ ให้ปีดาทันไหม
ขอทิ้งตรงนี้ พอลูกจบพอมารอบนึงนะ นานแหละ
ลูกมาถึงเอกชัยจุดพุกกลับหลังมา อินเกษมมองสะบัดต่อ ลูกมองมันอยู่ครับ ตัดสินให้ทางฝั่งทีมเพื่อนบูมได้ เล่นลูกฟรีคิกขึ้นไปครับ ยืนอยู่หมายเลข14พิทักษ์กมุชาติกับหมายเลข3หมายเลข3นี่ สุภชัยเทพบุรี คู่ต่อไปบอร์ด300,000บีพบน้องแอนฟิลด์นะครับเตรียมตัวเลย หมายเลข3สุภชัย ยืนกับพิทักษ์กมุชาติ14ผ่านข้ามคานไปครับตรงนี้ เปิดไปตรงนี้ ปรีดามงชงมา เอกชัยตวัดเปิดไปที่ว่างให้ปรีดาเกี่ยวบอลลงไม่ทันครับ อภิวัตรลีนาวัฒนาผู้สาวโตเปิด ไม่ผ่านเอกชัยชัยจง ผู้ช่วยเสือจับบอลทันไหม ประธานจิตมาเกี่ยวบอลมาได้กระชากหนีไปครับ ประธานจิตมา จ่ายเข้ามาให้ผู้ช่วยเสือยิง โอ้ ครับและผู้ตัดสิน สุพรรณคำนินปรวิบูรณาการแข่งขันครึ่งหลังรอบ8ทีมคู่ที่3ผลปรากฏว่าเสื้อสีขาวครับได้เข้ารอบรองไป ทีมรุ่งกระจกเอาชนะไปได้อย่างวุฒิเวชฉิวเฉียดสุดมัน2-1ครับจากหมายเลข69ทั้ง2ประตูครับทรงพลเหมัตุรินเพื่อนบูมก็เล่นดีนะครับเอาไว้โอกาสหน้ารายการหน้าแล้วกันนะครับ
คู่ต่อไปก็
คู่แรกพรุ่งนี้เริ่ม9 โมง
พร้อมแล้วเชิญลงสู่สนามได้เลยครับ
พี่บอกเลยว่าเลทได้ไม่ถึง20 นาทีนะ